สวัสดีครับมีพาติวโจทย์คณิตศาสตร์ ONET ป.6 กันนะครับ เรื่องมุมและเส้นขนาน ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดเอกสารไปหน้า 16 นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 1 นะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ส่วนของเส้นตรง 4 เส้นตัดกันดังรูป ถ้ามุม 1 บวกมุม 2 เท่ากับ 160 องศา และมุม 2 บวกมุม 4 เท่ากับ 180 องศา แล้วข้อใดไม่ถูกต้อง ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ โจทย์นะครับกำหนดรูปมาให้นะครับ เส้นตรง4เส้นตัดกันนะครับ แล้วก็กำหนดนะครับ มุม 1 บวกมุม 2 เท่ากับ 160 องศานะครับซึ่งมุม 1 บวกมุม 2 ครับ เท่ากับ 160 องศาคือ 2 มุมนี้นะครับ มุม 1 กับมุม 2 ครับเป็นมุมภายในนะครับ รวมกันได้ 160 องศา ซึ่งไม่เท่ากับ 180 นะครับ ดังนั้นส่วนของเส้นตรงยมกับส่วนของเส้นตรงรอรอไม่ขนานกันนะครับ ตัดออกไปนะครับ ทีนี้ข้อมูลที่2นะครับ มุม 2 บวกมุม 4 เท่ากับ 180 องศานะครับขออนุญาต เอาข้อมูลออกไปก่อนนะครับ มุม 2 กับมุม 4 ก็คือ 2 มุมนี้นะครับ รวมกันได้ 180 องศานะครับ แสดงว่านะครับ 2 กับ 4 เป็นมุมภายในนะครับ ที่อยู่บนด้านเดียวกันของเส้นตัดนะครับ อันนี้เป็นเส้นตัดนะครับ แสดงว่าเส้นตรงกขขนานกับเส้นตรงคงนะครับทีนี้มาดูตัวเลือกกันนะครับ ข้อที่ 1 ครับ ส่วนของเส้นตรงกขขนานกับส่วนของเส้นตรงคงซึ่งก็จะถูกนะครับ ตัวเลือกที่2นะครับ มุม 2 กับมุม 5 นะครับ เนื่องจากว่ากขขนานกับคงแล้วนะครับ 2 กับ 5 นะครับ จะเป็นมุมแย้งนะครับ เพราะว่าอยู่คนละฝั่งกันนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จะเท่ากันนะครับ ตัวเลือกที่3นะครับ มุม 1 บวกมุม 3 เท่ากับ 180 นะครับ 1 กับ 3 อยู่นี่นะครับ เนื่องจากว่ากขขนานกับคงแล้วนะครับ มุม 1 กับมุม3ครับเป็นมุมภายในที่อยู่บนด้านเดียวกันของเส้นตัดของเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งนะครับ ถ้าหากมันขนานกันแล้วนะครับ1บวก3ก็เท่ากับ 180 ก็จะถูกนะครับ ข้อที่4นะครับ มุม 3 เท่ากับมุม 6 ไหมนะครับ 3 กับ 6 อยู่ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า ยมไม่ขนานกับรอรอนะครับ ดังนั้นมุม 3 จะไม่เท่ากับมุม 6 นะครับ ข้อนี้ก็จึงผิดนะครับ ข้อตัวเลือกที่ต้องตอบคือข้อที่ 4 นี้นะครับ เห็นว่าข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ